กินข้าวกับหยังแหละมื้อนี้นะแต่กินแหน่และข้าวนะ หมักแตง ของเพิ่นกินก็กินแต่ของบ่มีเลือด
เฮ็ด เพิ่นกินหมักแตงเนี่ยบ่ได้ใส่แป้งนัวได้ใส่เกลือกับหมักพริกฉำนั้น
โอ้ ตำหมักแตงน่ะ
เออ
ปลาแดกก็กินบ่ได้
ของเราก็บ่เหลือเนาะ
อ้าว ต่ออีก แนวใดนี่
ต่ออีกทีหนึ่ง
ว่าในใด อี พี นี่นะ
หือ ไอ้ นี่แหละเรื่องข้าวน้ำเกลือนี่เดี๋ยว
เออ หลังจากที่ไปหาแพทย์หาหมอมาเนาะสักยงสักยาแล้วก็เอาน้ำเกลือ
แมน
มาใส่อยู่เฮือน
เอาน้ำเกลือมาใส่อยู่เฮือน
อืม
แบบว่าเฮ็ดได้ทุกอย่างบ่นี่จำน้ำเกลือนะ
เลย
อ๋อ แพทย์หมอแถวนี้บ่มีบ่แถวบ้าน
มีแต่มันไกลผมอยู่คำปะเน
อืม เวลาไปนำเพิ่นยังมาบ่
มาอันโทรเอาทำไปนำก็ได้
โท อ๋อ
อยู่บ้านได้นี่
อยู่คำปะเน แสนโม
อ๋อบ้านนี่ทางดีนี่บ่บ้านทางดำนี่บ่
โดย
อ๋อ โอ้อยู่นี่มันมีสุขศาลานี่ว่ะ
แม่น
แม่นแหละ อยากกินนมบ่
กินนมบ่
อ๋อ
ลูกเราอยากกินนม
ไป
น้อย
เราอยากยืน
อยากยืน
น่าสงสารเดี๋ยวน้องนั่น นางลอยเพิ่นก็
แม่น
จ่อยพร้อมอมแห้งแถมเจ้าของบัดมีพยาธิประจำตัวอีกเด้อนี่
แม่น
พอมาฮู้นั่นนี่แฮงโอ้
มีพยาธิประจำตัวคือโรค
บ่จักแนวสิว่า
เป็นบามู
บามู
โดย
อ๋อ
เป็นมาแต่เหิงแล้วบ่
โอ้ย แต่เกิดมา
อ๋อ
มัน
เกิด
อันตรายได้บัดมันจะขึ้นมันก็ขึ้นอันนี้
อืม
คือ ไอ้เกิ่งบัดบ่อยู่นี่
บ่ให้อยู่ใกล้น้ำ
แม่น
เวลาไปหันไปนี่หั้นนะเมียอยู่กับลูกนั่นนี่โอ้
ลำบากเนาะ
ครับ
ถือมันขึ้นมาในไผสิเบิ่ง
ขึ้นมาแบบ
ขับไปใกล้ น้องน้องน้องน้ำนั่นนี่ก็โอ้ อยู่เทิงเฮือนนั่นนี่เฮือนสูงๆนั่นนี่โอ้ยลำบากเด้เกิ่งเลย
อันตราย
ลำบากน้ำเจ้านะ
โดย
ที่เมียเจ้าอืมลำบากเมียเจ้าแล้วยันเรา
เมียหั้นแหล้ว
แบบเวลาเจ้าบ่อยู่
เวลาเราบ่ดูเราซักเราหยังหั่นนะ
โดย
เราซักบ่อยอยู่บ่
ฮะ
เราเคยซักบ่อยอยู่ซักเรื่อยๆอยู่บ่
ซักอยู่เรื่อย
อ๋อ
ๆเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
เดือนละเทื่อ
โดย
ถึงเจ้าบ่อยู่ได้จ้ะจะเห็นได้ได
จะไปอยู่กับเพื่อนหลังนั้นแหละมาซอยกัน
อ้าวคนสิเห็นทุก
ก็คือบ่เห็นมันในเทื่อนี้
เทื่อบ่ เออ
อ๋อหมอสิเทนะก็จับเท แล่นขึ้นหุ่นดังเนี่ย
อย่าไปเท เทใส่น้องเด้
เออเอื้อยก็ดิ
ตายเด้
เพิ่นได้
เอื้อยผู้ป้อนนมมันน้อง
น้องอย่ากินดิ
มันอยากเอา
อืม
เออ
เออแม่นความ
พูด
นั่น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 
ความ
เทไปหัวหน้าหัวตาไปเลย
ถือคนนะตา
น้องน้องเมานมนะจะหน่อยนี่นะโอ้ยน้องบ่อยากเข้าอยากน้องอยากกินบ่อ๋อ
ไปเอาสวดเอาความนม
นะฮะ
อุ้มกันแล้วเจ้า มื้อนี้สิจะอุ้มเมื่อคืนนะเจ้า
โดย
อืมเอาลูกนอนน้ำเมียก็นอนนี่เจ้าก็นอนฮัด
โดยเมื่อคืนนี้
น้ำในฟืนไฟห้องน้ำก็บ่มีเนาะ
โดย
ลำบากน้ำนี่บ่เอาในไสมาใส่นี่
น้ำหวย
ไก่บ่
ไกลประมาณว่าห้าสิบห้าสิบเมตร
คือบ่เอาสังกะสีเนี่ยไปโตกนะ
เขาบ่ให้เอาโต่งบ่
บ่
หรือว่าเจ้าบ่มีแนวห้อง
เขาบ่ให้บ่ให้ตรงยันเพื่อนของเขา
เออ
อันนี้ก็
เขาบ่ให้ตรงยันเตือนของเขา
ถ้าแม่นโต่งมันก็พุ้ยก็บ่มีอีกกระพุ้ยบ่มีทางน้ำบ่มีเด้บาดจอย
ถังน้ำ แม่น
นี่เด้นี่ทางนี่เด้
ถังน้อยๆนึงฉันสิได้ฉันได้
อืมมีแต่แนวโฮม
เมียก็เป็นแบบนี้ช่ำเนาะ
อืมน่าสงสารวันนี้น่าเห็นอกเห็นใจนางอยู่
แม่น
ยังเมื่อยบ่นางลอย
โดยยังเมื่อยอยู่
ยังไงว่าถึง
กินข้าวกับหยังแหละมื้อนี้น่ะแต่กินแหน่และข้าวน่ะมักแตงของเพิ่นกินก็กินแต่ของบ่มีเลือด
ให้ เพิ่นกินมักแตงเนี่ยบ่ได้ใส่แป้งนัวได้ใส่เกลือกับมักพริกฉำนั้น
โอ้ตำมักแตงน่ะ
<laughs> เออ
ประเด็กก็กินบ่ได้
บ่ได้
อ๋อ
ไกลแล้วประเด็น
ประเด็กกับคลำ
แป้งนัวก็บ่ได้กิน
โอ้ย
กินเกลือกับมักพริกฉำนั้นตำกินมันสิมีรสชาติในนั้นน่ะ
ตำกินโลด
อืม
ลูกเราให้ไปได้ไหม
เสื้อผ้าน่ะเอามาใส่แล้วเด้อในกล่องน่ะเด้อ
โดยโดยโดย
ใส่แล้วก็ชักน้ำตัวใดมันเปื้อนได้ยินมั้ล่ะ
บ่มีหมอนให้
โดย
อืม
ลูกสาวแล้วเนาะแบบบ่ให้มันพลิกเด้บ่ให้มันพลิกน่ะหัวมันจังให้มันนอนตะแคงไปข้างหัวมันก็เงี่ยงมันบิด
ใส่แล้วก็พากันชักเจ้าก็ไปชักเมียจะไปบ่ได้
ไปซะ
อย่าไปปล่อยให้เมียไปห่วยดิ
แผบก็ซื้อมาให้เลย
แม่น
โดย
สบู่ก็ซื้อมาเลย
โดย
พี่เจ้านะเออเมื่อว่าอยู่น้ำข่อยน่ะฮะ
บ่เมื่อบ่
เมื่อเลยบ่เมื่อ
อยู่ อยู่อยู่ลำบากเด้อ
บ่
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าเฮ็ดเรือนให้เพิ่นแหน่ว่าซั่น
แม่น
พอได้อยู่
เบิ่งพวกอันนี้ก็หัวคือนี่กัน
พอบ่ พอบ่ได้เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ได้ครับ
หักเพพัง
เฮ็ด เฮ็ดก็จักสิไปเฮ็ดในไส
แม่น
ไปเฮ็ดในไสกึ่ง
เด้
เฮ็ดได้บ่
ได้
เฮือนหลังนี่เด้
มัง
ปาไว้เป็นแนวนี้บ่
มัง
มั่งก็ได้บ่
โอ้ม้างได้บ่
มั่งได้บ่
โดย
เพิ่น
ยันว่ามั่งบ่ได้บางคนเขามั่งบ่ได้นะ
เพิ่นให้ม้างอยู่บ่
มัง
อืม
นั่นเราเพื่อนมูล
จะเป็นเฮือนมูลเฮือนโกกเฮือนเข้าอะไรเพิ่นบ่ให้ต้องแนวนี้
บ่เพิ่นบอกให้มังอยู่
เอ อ หรือว่าลูกๆคนใดอยากมาอยู่ก็อยู่แนวนี้แต่บ่ให้ม้างเด้อแบบนี้นะ
เพิ่นให้มังอยู่
ม้างได้เนาะ
มังได้
อืม
เวลามั่งเลยยันว่า บ่ถูกต้องกันนะ
ม้างได้ซ่อมแซมได้เนาะ
ได้ โดย
อืม
เครื่องตัวใดมันยังใช้ได้ก็ใช้นะตัวใดใช้บ่ได้ก็ทิ้งไป
อืม
เฮ็ดเอาซ้ำ
เสานี่น่าสิใช้ได้อยู่เนาะ
แม่น
แบบเสาแป้นนี่ก็เก็บใช้เอา
แต่สังกะสีนี่บ่ได้แล้วแหละสังกะสี
เป็ดมันได้ เป็ด
สังกะสีนี่หมด
เป็ดเป็ดมันยังดีอยู่เป็ด
หมดสิทธิ์แล้ว อยากได้อยู่บ่เฮือน
อยากได้เหรอ
อืม
เฮ็ดให้อยากได้
อืม
เบาสูงแบบนี้ก็ได้เนาะ
อืม เอาต่ำๆก็ได้เนาะเอาประมาณ
โดย
เพียงแอวนี่ก็ได้แล้ว
ได้
บ่ต้องเอาสูงแบบนี้ดอก
ยันเมียเจ้าขึ้นยากลงยากแล้ว ลูกเต้าเจ้าแล้ว
โดย
ถ้ามันเป็นไปได้
อืม
เอาก็เว้าเผื่อไว้ซื่อๆดอก
แต่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เผื่อมีแม่
ช่วยเหลือสนับสนุนเข้ามาเด้ซะเนาะ
ยันว่าจะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้
แม่น แบบเห็นอกเห็นใจหั้นแหละ คือผัวไปหาเงินก็บ่พอสิได้ เก็บได้กำ
ไปเฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้บ่เงิน
บ่ได้แล้วเฒ่าแล้ว <laughs> มันจะเฒ่าแล้ว
ได้ก็บ่พอกินซ้ำ
โดยนี่แหละ
อืม
เฒ่าแล้วบ่คือห่าวอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแท้ซะ
เฮ็ดแล้ว
คันมีแล้วสิเฮ็ดบ่
ถ้ามีหันเฮ็ด
เออ
เฮ็ดหยังก็บ่พอได้บ่เรานะ อืม
เฮ็ดแล้วเมียสิเฮ็ดนำได้บ่สมมุติว่าเมียสภาพเป็นแบบนี้
ได้ ปีหน้าปีฮือ
ค่อยเฮ็ดไปนำกันเนาะ
คอยคอยเฮ็ดคอยสร้างนะ อยู่ดีมีแฮงก็ ไม่ประทับตีนหินประทับมือก็ไปเฮ็ด
อื
แม่น
มกันไม่ทับตีนเสมอแล้วแล้วเนาะ
แล้ว
อย่างลูก เพื่อสิใหญ่
ความซ้ำซาให้ใหญ่ลูกสองคนจ้าให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นี่แหละ สองคน
อืม
พอได้สิเบิ่งก็เบิ่ง ลูก เนาะลูกเนาะ นางวันเพ็ง นางบุญมี
อืม
อืม ให้บ่ลูก
บ่แล้ว <laughs> แล้วแล้ว
อ้าว ยันวะ
บ่ให้แล้ว
บ่ให้บ่
บ่
อ๋อ
คอยเพลง
แพงอยู่เนาะ
เพลงเพลงลูกเพลงเมียเลยให้อันนั้นแล่แล้ว
ผู้มันเป็นเมีย
ขันเอาขันเอา
ไอ้เกิ้งนี่ได้เรียนหนังสืออยู่บ่เจ้า
บ่
บ่ได้เรียนแต่รู้จักเงินเนาะ
โดย
ผู้เมียน่ะบ่รู้จักเลย
อืม
นางร้อยนี่บ่รู้จักเลยใบหยังก็ดี
เยี่ยมเลย
ผัวหายไปสิบพันก็เอาบ่เชยสิ มักละเชย
<laughs> อย่าตีงดุเด้อนี่เด้อมัน
เออจะติงดู
จึงดูเข็มมันเคลื่อนเด้
กูลืมเลยนะกิน
ลืมได้ไหน
เสียบมาให้เด้ ให้อากาศมันเข้า
หมอก็ลืมเป็น
อืม
หมอก็จะลืม
ลืมไหม
อืม ให้เรามันเข้า มาขี่จบในจังห้อย
อ๋อไปเยอะไปเลย ไปเที่ยวกัน
มันหยดอยู่ป่ะล่ะ
อ๋อโอ้คือตก
อืม
อันนี้แล้วไฟสิปล่อยแห้งกันปล่อยแห้งจะน้อยมันสดได้
แม่น่ะแล้ว
เออมันจะยินได้
เจ้าแหงบกแหงแหงช้ำมันสิสัก
<laughs> ไปปล่อยแห้ง
แบบได้นะภูมิเมียจะสักให้เบิ่ง
<laughs>
จะสักให้เบิ่งนู่นแบบได้เจ้าว่า
เราซักนี่นี่เวลาเรามืออันเดอร์
เออ
เราเงินเงินเลยเลยตุ่มเลยเด็ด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 โหลดเราซัก มือตีนคดเขา
อืม
และและเอาในใดบัดนี้ไอ้เกิ้งเฮ็ดในใดบัดนี้
เลย
เจ้าเห็นอะไรบัด
คอยบีบ
ต้องบีบต้องนวดเอาบ่
ต้องบีบต้องหนวดเนาะ
ต้มน้ำร้อนบ่บี
บ่แล้ว
เอาบ่วงยัดเข้าปากไว้อีกบ่อย่ากัดลิ้นเจ้าของเด้
บ่ มันเป็นปวกเลย
เป็นพวกเลย
โอ้
เจ้าบ่ย่านบ่ผู้เดียวจ้ะ
บ่ได้ยานเคยเห็นเลยเด้
อ๋อ เราเคยเห็นเมียแล้วเราก็ยังช่วยเมียเราได้
คือบ่ผู้บ่เคยบ่ฮู้นี่ก็ตกใจเลยนะ
ห่วย
อยู่บนเฮาไปชักที่นี่หันเราตกใจเราเฮาบ่เฮาบ่จักเราว่าแผดว่าเฮาบ่จักเอ้าพอลืมบอกว่า
อืม
ตอนนั้น แบบทองอันนั้นไอ้อันผักทองมันเพิ่น
ผักทองคนน้อยนี้
แม่น
อืม
ไปผักทองน้ำมันมี
ไปได้อยู่ไสสนางบุญมีนี่ ได้
ได้อยู่บ้าน
ได้อยู่เฮือนแล้วนี่
เออ
ทุกคนนี่ได้ในเฮือนนี่บ่
นางมันมีนี่
แม่นบ่ลูกจะทุกคนได้ในนี่บ่
ในเฮือนนี่
ได้เอง
ได้เอง
ได้กับเจ้าสองคนนะ
แม่น
บ่ได้มีผู้ใดมาเบิ่งนำบ่
ใครใครตัดใส่แห่ให้
เฮาเอง
โอ
เฮ็ดเองโลด
้ เองทุกอย่าง
<laughs> เฮ็ดหมดทุกอย่าง
เป็นหมอตำแยเนาะ
ก็บ่ได้ว่า <laughs> แต่จำเป็นแล้วเฮาเฮ็ดเอง
บ่ได้ห้องเอื้อยน้องผู้ใดบ่
ห้องห้องก็ห้องธรรมดานี่แหละ
อืม
เอาออกเฮาเอาให้เฮาออกเองตัดไฟเฮาไปให้เฮาตัดเองหมดหมดสามคนลูกนี่ หมดผู้ที่สาม
อืม
ผู้ที่สามนี่ก็ เฮ็ดเองหมด
บ่คิดย้านเลยวะ
บ่ จับเตย ท้องเมียนี่เขาจับเขาบีบ เอามันลงเลย
อืม
เขาคอยบีบนะ
จักบ่เคยไปโรงหมอจักเทื่อไปอีกนะ
บ่เคยไปจากเถื่อว่าสิไปพาเ
ออกอยู่เฮือน
อ๋อ
ฮาพากท้องแล้วไปออกอยู่ห้องหมอบ่เคยออกจากเถื่ออยู่ห้องหมอ
บ่เคยออกจากเทื่อแต่ไปผากซื่อ
พากกับพากได้
ได้ได้ง่ายอยู่บ่ได้ง่าย
ง่าย ออกง่ายอยู่
ๆอืม
ลูกก็ออกง่าย แต่เฮามันยากยากย้อนตัวนี้ กินพิษกินอันนี้หั่น
พิษ
ยากตัวนี้เฮา
ไป
มันยากตัวนี้ลำบากลำบนตัวนี้แหละ
อืม ลำบากที่ว่ามันพิษมาแล้ว
มันใจยากไปไหม
ชักยักๆเข้าไปแล้ว
กินยังกับพิษกินเงินกับพิษเฮาก็ลำบากตัวนี้แล้ว
อืม
คำว่าลำบากตัวนี้เฮาสิยังสิเอาอีกลูกจากสี่ห้าคนคำว่าลำบากนะ
พอเลยเด้อบัดนี้
<laughs>
พอแล้วบัดนี้
พอแล้วนี่
หาเงินมาใช้เลี้ยงเขาเลย สิเอาหลายแท้
ว่า
เลี้ยงเขาอันนั้นปุ๊บอยู่บ่เดี๋ยวลูกหลายๆเออ
กับบริกุมแล้ว เอ้าจะดมน้องในนั่นลูก
บ่
เมียเราเมื่อยเอา
น้องมือ มันแห้งเพียงเลย
อืม
โอ้มีแห้งแล้วเมื่อยฮะ
มีแห้งแล้วเมื่อยนะ
โดย
อืม
ว่าเมื่อย
อย่าไปอัดอันนี้นะเอาลงไม่แข็งเสือ
โอ้โห
เออ เอาเข็มกระลังกระตึกมัน
ไปแช่ไม้เข้ามาได้ไหม ไม้เขาในคอจัง
ก็จึงดึงเอา
มาไว้ได้อเจ้านะ ถ่ายพลัง
ถ่ายนะนี่แหละถ่ายหน้าเงินร้อยนี่แหละต่อ
อืมถ่ายพลัง
ถามโลด
นะติดไปเลย
ทำกับผมกันนะ มันเมื่อย
เจ้ามึนเมอะมึนบ่นะ
มัน
แบบมันเข่าดุดๆบ่
โดย
อ๋อ
นี่นี่หมอนนี่เอาเอาทางยาวไปตามขาเขานี่วางไปตามขาเขา
ยาวไปตาม
หมอนนะปินปินไหม
วางเงา
วางยาว
บ่เข้าใจ
วางยาวไปตามแขนนี่
วางยาวๆตามขานะเออ
เออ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 หาแล้ว มันจังบ่ปวดแขนนี่ นี่มันจังบ่ปวดศอก
เจ้ายังบ่ เจ้ายังบ่ได้ยก
อืม
ใครในละว่าบัดนี้
โดย
มีแต่ว่าใครอย่าลืม <laughs> ถามมือใหม่กันยังว่าเขา
Kita em đó. Phải ơi nhậu ai? Lu phải phải apa?
ลูกนี่แหละมันจะมีผู้ใดแนวแม่
แม่ แม่นะ
กรรมพันธุ์ซ้ำ
เอากับหมอกับแพทย์หมอก็บอกบ่ให้
เป็นอันนั้นช้ำเนาะ
คือกรรมพันธุ์ไปเขาเขาบ่ให้เอาลูกเขา
ยากกับลูก แม่นะ
แพทย์หมอเพิ่นบอกไว้เลยเพราะว่ามันสิเป็น มันมันบอกมันเสีย
ที่ตายเองนี่แหละ
เป็นกรรมพันธุ์ช้ำเนาะ
เป็นกรรมพันธุ์เราอะ
อืม
หมอ
มาแล้วบ่ข้าวมื้อนี้น่ะสิกินหยังวันมื้อแลง
กินข้าวเย็น
นั่งดีๆจ้ะ
กินข้าวเย็น
บ่ว่า บ่ว่าได้บ่มีแนวกินน่ะ
ว้าวกินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
Kita tak roh kai.
โด มีตาร้อนก็ก็ อ่อนๆๆแล้วกูว่า
Mau mai à. Ra quay.
กินข้าวเย็น
นึ่งนึ่งไว้แต่เช้านี่แล้วก็เอาไว้ในมวยฮะ กินข้าวเย็นเอา
อืมวันนั้นก็อุ่นเอาใหม่บ่ข้าวหรือว่าบ่ได้อุ่นเลยกินเลย
บ่ได้อุ่นเลยข้าวเหนียว
อ๋อ
Oke, bang.
เอาบ่เนาะก็สิให้เพิ่นขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่าเขานำเกลือให้น้องนั่นแหละ
แม่น
กับ
ขอขอมกขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่พาไปหาหมอเขาน้ำเกลือแล้วก็ซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้
ซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้
เบิดเท่านั้นแหละ
โดย
อ่ะเนาะ
อ๋อให้อยู่ดีให้ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ให้มีเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกียมีโทษโทษอย่าให้แบบนั้นผ่านให้อย่าไปเวียดให้อายุมันควันยืนเด้อมันยืนมันยืนเด้อ
ว่าเลย
สาธุสาธุเนาะ
สาธุเนาะ
สมพรปากพอนั้นให้ยอดก็ไปหาสุมเจ้าคือกันให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะที่ว่าคอยช่วยเหลือและก็
แมน
support อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สุขภาพเข้มแข็งนั่นน่ะเงินและน้องทองไหลมาเนาะสำหรับผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือ
มาในวันนี้เนาะ
แม่นให้พวกเราเป็นสะพานบุญให้หั้นนะ
แม่นที่เพิ่นไว้วางใจ
<coughs> ก็ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเอออยากช่วยเหลือเพิ่มเติมเนาะในสิ่งที่ว่าซุมเพิ่นขาดเขิน
แม่น
ขาดเหลือหั่นแหละก็ได้ได้พี่น้องเด้อติดต่อมาได้คือกันเนาะอ่าหาแอดมินได้นะพวกเราก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้
แม่นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย
เนาะ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้เนาะ
แม่น
ก็จะได้จบคลิปซำนี้แหละเนาะขอบคุญขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี และผู้รักผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะเอาสบายดีสบายดี
ขอบคุณ โดย สบายด
สบายดี
อ่าโดยโดย
ี